สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile ยี่สิบสอง กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับกิจกรรม Summer Vacation นั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีการอัปเดตนะครับในช่องของสุดท้ายเข้ามาแล้วนะครับก็คือ Summer Calibrate นั่นเองนะครับหรือว่าชื่อเรียกภาษาไทยนะครับก็คืองานฉลองฤดูร้อนนั่นเองนะครับก็จะเป็น เจ็ด วันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม Summer Vacation นี้นะครับก็ในรายละเอียดของมันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาครับสำหรับรายละเอียดในช่องสุดท้ายนี้นะครับก็คืองานฉลองฤดูร้อนนะครับหรือว่า Summer Calibrate นั่นเองนะครับสิ่งสำคัญสำคัญเลยนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับก็คือของที่ระลึกลึกลับนั่นเองนะครับที่เพื่อนๆถามมันเข้ามานะครับว่าใช้แลกอะไรตอนนี้เราก็รู้กันแล้วนะครับว่าจะเอามาแลกแต้ม point ของตัวแต้มการฉลองนั่นเองนะครับก็สามารถแลกได้นะครับหนึ่งอันนะครับมันสามารถแลกได้ยี่สิบห้าแต้มนั่นเองนะครับเพื่อจะเอาแต้ม point ตัวแต้มการฉลองนั่นเองนะครับใครที่มีสะสมไว้เยอะๆก็ถือว่าจะใช้ได้เยอะเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะแลกเลยนะครับของผมมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่อยากจะรู้ว่ามันจะได้จากตรงไหนก็คือได้จากทุกอันเลยนะครับจากอีเวนต์ Vacation นี้นะครับก็คือมันจะสุ่มแจกนะครับไม่ว่าจะเป็นการแลกรับนักเตะสุ่มตัวนักเตะหรือตัว quest รายวันหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่ตัว pass ก็ได้นะครับอันนี้มันก็จะสุ่มแจกให้นะครับอันนี้ผมมีสามสิบเจ็ดนะครับผมจะแลกเลยนะครับ ของผมได้มาเก้าร้อยยี่สิบห้าแต้มนั่นเองนะครับ ขยับมาทางขวานะครับมาดูประเด็นหลักๆของเรานะครับก็คือวิธีการเล่นเก็บแต้มนะครับก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ช่องนั่นเองนะครับช่องแรกนะครับก็คือการเล่นของในหมวดของดวลตัวต่อตัวนะครับก็คือหมวด วี เอส เอ Attack นั่นเองนะครับช่องที่สองนะครับก็คือหมวด Head to Head นั่นเองนะครับสำหรับช่องที่สามนะครับก็เขาก็จะนับนะครับว่าในหมวดของ วี เอส เอ Attack Head to Head อะไรก็ได้นะครับที่เป็น Division Rival นั่นเองนะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับก็คือ Map Master นะครับก็คือการที่เราเล่นในกิจกรรม Vacation นั่นเองนะครับมาดูอันแรกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะขยายความให้เพื่อนๆฟังนะครับก็สมมุติว่าตอนแรกนะครับในช่องแรกที่เป็น วี เอส เอ Attack นี้นะครับมันจะขึ้นเหมือนกับฝั่ง Head to Head นะครับแต่อันนี้ผมลองเล่นไปแล้วนะครับในช่องของ วี เอส เอ Attack กับช่องของ Head to Head นะครับเขาจะนับจำนวนที่เราชนะนะครับก็คือเราเล่นเล่นไปกี่ตาก็แล้วแต่นะครับชนะไปกี่ตาก็แล้วแต่นะครับมันก็จะขึ้นให้เรานะครับครั้งแรกนะครับมันจะนับที่หนึ่งจากห้าก็คือชนะครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะครับก็จะขยับมาเป็นสองทับห้านะครับส่วนสองทับห้านะครับก็คือเราต้องชนะทั้งหมดสามตานะครับก็คือมันจะนับต่อให้เราเลยนะครับครั้งแรกครั้งที่หนึ่งแล้วก็มาครั้งที่สองแล้วก็มาครั้งที่สามนะครับเราก็จะเคลมในส่วนของสองจากห้าได้นั่นเองนะครับในรูปก็จะเห็นเลยนะครับว่าอันนี้มันเป็นสามจากห้านะครับก็คือรอบที่สามนั่นเองนะครับก็จะเป็นครั้งนี้มันก็จะต้องทั้งหมด ชนะทั้งหมด สิบ เกมแล้วนะครับ ถึงจะเคลมเป็น สาม จาก ห้า ไป สี่ จาก ห้า ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งครั้งที่ สี่ จาก ห้า ก็น่าจะเป็นประมาณสัก ยี่สิบ เกม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ยี่สิบ เกมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ห้า จาก ห้า นี้อันนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ ก็พูดง่ายๆว่ามันก็จะได้ครั้งละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้มนั่นเองนะครับ ต้องชนะนะครับในหมวด วี เอ Attack นะครับ แล้วก็คนที่ว่าจะกระทบกับแรงนะครับ สามารถกดแบบ unrank ได้นะครับ ก็คือไม่กระทบกับตัวกับคะแนนแต้มในแรงนั่นเองนะครับ มันก็ขึ้นให้เหมือนกันนะครับ ก็มีบางช่องเขาก็บอกนะครับว่ามันสามารถกดกับเพื่อนได้นะครับ เพื่อปั๊ม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า อี เอ จะแบนหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆลองแล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับว่า อี เอ จะแบนหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่กลัวโดนแบนนะครับ ก็เล่นแบบ unrank ก็ได้นะครับ กด unrank นั่นเองนะครับขยับมาช่องที่สองก็เป็น head to head ก็หลักการเดียวกับ วี เอส เอ Attack เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เห็นในรูปก็เห็นเลยนะครับว่า หนึ่ง จาก ห้า นะครับ ครั้งแรกก็จะเคลมที่ชนะครั้งแรกก็จะได้ก่อนนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองนะครับ ก็ขยับไปที่ สาม เกมนั่นเองนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ก็ขยับมาเป็น สิบ เกมเหมือนกับตัว วี เอส เอ Attack นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ขึ้นกับว่าเราจะขยันเล่นมากเล่นน้อยนั่นเองนะครับ ชนะได้มากได้น้อยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับการรีนะครับ มันไม่มีรีนะครับ ก็คือไม่มีเวลา ก็คือระยะเวลาของมันก็คือ เจ็ด วันสุดท้ายเนี่ย จากกิจกรรมเนี่ยที่เหลืออีก เจ็ด วันนะครับ ก็ขยันเล่นกันหน่อยแล้วกันนะครับ มาดูในช่องที่สามนะครับ อันนี้เขาไม่ได้นับจำนวนชนะนะครับ อันนี้เขานับจำนวนที่เราเล่นเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับ มันก็คือเราเล่นไปครบ ห้า เกม ไม่ว่าแพ้หรือชนะก็จะเคลมรางวัลได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้มนั่นเองนะครับ ส่วนในช่องที่เราเห็นกันอยู่ในรูปนี้นะครับ ก็คือรอบที่สองนะครับ เขาก็จะต้องนับไปถึง สิบห้า เกมนะครับ ถึงจะได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้มก็เป็น สองจาก ห้า นั่นเองนะครับ ครั้งที่ สาม จาก ห้า นี่ผมว่าน่าจะต้องมีหลายสิบอยู่นะครับสำหรับจำนวนการเล่นนั่นเองนะครับ มาดู map Master นะครับ อันนี้เขาบอกว่า ศูนย์ทับสิบเก้า ก็คือผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแมตช์ระดับประเทศนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นทั้งหมดเคมในระบบระดับประเทศ คือแมตช์ระดับประเทศทั้งหมดมี หก ชาติ หรือว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็คือต้องเคมให้หมดนั่นเองนะครับ ก็จะสามารถแลกรับได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้มนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่นนะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าในหมวด วี เอส เอ headtohead แล้วก็ตัวอย่างต่างที่เราจะได้แต้มต้องเล่นยังไงนั่นเองนะครับ มาดูของรางวัลกันนะครับ มาดูทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ อันนี้ก็จะสามารถซื้อได้ด้วยนะครับ ใช้ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ซื้อได้ ยี่สิบห้า แต้มนั่นเองนะครับ มาดูอันล่างนะครับ ก็เป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรแดง หนึ่งพันห้าร้อย ฟีฟ่า point เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ซื้อได้ ห้าสิบ แต้มนะครับ แล้วก็สุ่มนักเตะด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันซื้อได้แค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับ มันจะ refresh ทุกๆวันนะครับสำหรับช่องนี้นั่นเองนะครับ มาดูของรางวัลของเรานะครับ ก็ถือว่าเด็ดดวงเลยนะครับ มีตั้งแต่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเริ่มตั้งแต่ เก้าสิบห้า นะครับ ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง นั่นเองนะครับสำหรับแต้มที่ใช้แลกนะครับ ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มจาก โอ วี อาร์ น้อยก่อนแล้วกันนะครับ ตัวแรกนะครับ มาร์คโลปานอสนั่นเองนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า นะครับ ใช้ เก้าร้อย แต้มนั่นเองนะครับ ก็ พูดง่ายๆว่าอีเวนต์นี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เล่นเก็บแต้มจนถึงวันสุดท้ายก่อนนะครับ เราค่อยตัดสินใจแลกนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการ reset นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นได้มากเล่นได้น้อยนั่นเองนะครับ ก็คือแล้วแต่ความขยันของตัวเราเองนั่นเองนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเล่นได้เยอะก็แลกตัวดีๆได้นะครับ มาดู เก้าสิบห้า ตัวที่สองนั่นเองนะครับ ก็เป็นซูเชกนะครับ จาก เวสต์แฮมนั่นเองนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า นะครับ ใช้ เก้าร้อย เช่นกันนะครับ เรท โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า ใช้ เก้าร้อย หมดเลยนะครับ ตัวที่สามเป็นเนลสันเซเมโดนั่นเองนะครับ มาดูเรท เก้าสิบหก กันบ้างนะครับ ตัวแรกผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต้มนะครับ มาดูตัวที่สองนะครับ เป็นกาย่านะครับ เป็นนักเตะจากวาเลนเซียนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย เก้าสิบหก นะครับ เรทเป็นโพโดสกี้นะครับ อันนี้เป็นนักเตะจากทีมอะไรเอ่ยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ใช้พันหนึ่งนะครับ มาไล่มาที่เรท โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด กันดีกว่านะครับ ตัวแรกเป็นซาบิเซอร์นะครับ เป็น ซี เอ็ม นั่นเองนะครับ อู้ อันนี้ขวา ห้า ซ้าย ห้า เลยนะครับ น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับ ต้องใช้กี่แต้ม เออ ต้องใช้ หนึ่งพันหกร้อย แต้มนะครับ ถึงจะได้นะครับ มาดู ซี บี ตัวที่สองนะครับ คารูลู อันนี้จากนักเตะจากมิลานนะครับ โอ้โห แต่อันนี้พลังงานมีแค่หกช่องเองนะครับ ยังไงเอ่ยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ มาดูตัวที่สามนะครับ เป็นเปโดนะครับ จากลาซิโอนั่นเองนะครับ ขวา ห้า ซ้าย ห้า เช่นกันนะครับ เป็น อาร์ ดับเบิลยู นะครับ stamina อยู่ที่ แปด ช่อง เอ๊ะ เจ็ด ช่องนั่นเองนะครับ แต่ค่าพลังดูดีนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ มาดูเรท เก้าสิบแปด กันบ้างนะครับ เริ่มที่กัปตันอาร์เซนอลเลยนะครับ เป็นโอเดกาดนั่นเองนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด นะครับ ซ้าย ห้า ขวา สี่ นะครับ อันนี้ skill move ห้า ดาว อืม น่าสนใจนะครับ ค่าพลังดูดีด้วยนะครับ สำหรับโอเดกาดนะครับ พลังพิเศษ พลังแฝงก็มีพอสมควรนะครับ เข้าท่านะครับ โอเดกาดนะครับ มาดูเดอะไฟนะครับ ก็ถือว่าโอเคเด็ดดวงเลยนะครับ สำหรับเดอะไฟนะครับ skill move ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็น ซี บี นั่นเองนะครับ มาดู เก้าสิบแปด ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นลิเบอรี่นะครับ ตอนนี้ก็ย้ายไปเล่นอยู่กับ อะไรทีมอะไรในอิตาลีครับ ผมก็ไม่แน่ใจ โอ้ย ขวา ห้า ซ้าย ห้า โอ้โห แต่พลังงานมี หก ช่องเองนะครับ นักเตะดีๆ กิจกรรมนี้ตัวพลังงานน้อยจังนะครับ แต่ skill move ห้า ดาวเลยนะครับ อ่าใช้เป็นพวกตัวสำรองโอเคอยู่นะครับ มาเปลี่ยนลงเปลี่ยนลงมาพลิกเกมนะครับ มาดูที่ rate โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า กันบ้างนะครับ ตัวแรกเป็นโทนี่โค้ดนะครับ ซี เอ็ม นะครับ ขวา ห้า ซ้าย ห้า นะครับ เออ อันนี้เข้าท่านะครับ skill move เสียดายน่าจะเป็น สี่ ดาวนะครับ แต่อันนี้มันแค่ สาม ดาวเองนะครับ rate อันนี้ต้องใช้แต้มถึง สองพันห้าร้อย นะครับสำหรับ rate โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะครับ สอง นะครับ เป็นบุฟฟอนนะครับ ประตูนะครับ อืม พลังโอเคเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นฮาวเวตนะครับ แต่เป็น เอส ที นะครับ จากเชลซีนั่นเองนะครับ ขวา ห้า ซ้าย ห้า เช่นกัน น่าสนใจเลยนะครับ skill move ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอ้ย เด็ดเหมือนกันนะครับฮาวเวตนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ มาดูกันที่ rate โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย บ้างนะครับ ใช้ สามพัน แต้มเลยนะครับ สำหรับคนที่ขยันเล่นมีสิทธิ์โอกาสที่จะถึงนะครับสำหรับนักเตะ โอ วี อาร์ นะครับ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ก็ขยันขยันเล่นหน่อยนะครับ สำหรับคนที่มีตัวสัญลักษณ์ของของที่ระลึกถึง สี่สิบ อันนะครับ แล้วก็บวกกับเล่นให้ครบทั้งหมดทุกอันนะครับ ตามเงื่อนไขมีโอกาสที่จะไปได้ถึงร้อยนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่อนๆจะเล่นได้มากได้น้อยแล้วกันนะครับ มาดูที่ตัวแรกนะครับ เป็นอาซานะครับ เป็นเอเดนฮาซาเลยนะครับ กว่า ห้า ซ้าย ห้า เช่นกันนะครับ ตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับ โอ้โห speed ต้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เลยครับ น่าสนใจนะสำหรับฮาซานะครับ ยิงดีด้วยนะครับ มาดูตัวที่สองนะครับ เซอร์จิโอ บูสเกตนะครับ อันนี้ก็เป็น ซี ดี เอ็ม นะครับ เข้าท่าอยู่นะครับ เซอร์จิโอ บูสเกต ตัวที่สามนะครับ เป็นราฟาเอล วาลานะครับ โอ้ย อันนี้เข้าท่าเลยนะครับ โอ้ speed ร้อยห้าเลยครับ กองหลังตัวนี้นะครับ เด็ดเลยนะครับ วาลานี้โอเค เอ้ย ถือว่าน่าสนใจมากนะครับสำหรับวาลานะครับ มาดู rate สุดท้ายนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ก็มี สาม ตัวเลยครับ ทีเด็ดของเรานะครับ ตัวแรกเป็น อิบราฮิโมวิชนะครับ สลาตัน ขวา ห้า ซ้าย ห้า โอ้โห แต่พลังงาน หก ช่องนะครับ skill move เต็มเลยนะครับ ห้า ดาวเลยนะครับ โอ้พลังยิงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ยิงแรงดีมากนะครับ ค่ายิงไกล หนึ่งร้อยสิบหก โอ้โห เด็ดเลยนะครับ สลาตันนะครับ เสียแค่พลังงานอย่างเดียวนะครับ น่าจะเอามาเป็นตัวสำรองแล้วเปลี่ยนมาเป็นช่วงท้ายเกมมาเป็นตัวพลิกเกมอย่างนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับสลาตันนะครับ มาดูตัวที่สองนะครับ เป็นดอนดามานะครับ ก็เด็ดดวงเช่นเคยนะครับสำหรับดอนของเรานะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ แฟนเชลซีมาอีกแล้วนะครับ เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ เป็นเอ็งกูโลกองเต้นั่นเองนะครับ โอ้โห พลังงานเต็มหลอดสุดๆนะครับ วิ่งไม่มีหมดแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ซี เอ็ม วิ่งหนึ่งร้อยแปดเลยนะครับ ถือว่าเด็ดดวงเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เอ็งกูโรกองเต้นั่นเองนะครับ ก็รายละเอียดของกิจกรรม Vacation ในช่องสุดท้ายก็มีแค่นี้นะครับ ก็ปัญหาของมันก็คืออยู่ที่อันเล่น วี เอส เอ Hashtag อะ Head to Head นั่นเองนะครับ ว่าเราจะเล่นชนะได้เท่าไหร่นะครับ พอเล่นไปตาแรกเดี๋ยวมันก็จะเริ่ม เป็น สามทับห้า ห้าทับห้า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องเล่นกัน ขยันขยันหน่อยนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ แล้วก็คนที่มีตัวแต้มที่ระลึกนะครับ เท่าไหร่ก็แลกอย่างตอนแรกที่ผมแลกให้ดูนั่นเองนะครับจำนวนของเขาแลกได้ตันที่ สี่สิบแปด อันนั่นเองนะครับ ก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย แต้มมั้งครับ ถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะครับ สำหรับกิจกรรม Vacation ในช่องสุดท้ายก็รายละเอียดก็มีแค่นี้นะครับ ถ้ามีอันไหนที่มันผิดพลาดประการใดก็เดี๋ยวจะไปคอมเมนต์บอกไว้ให้นะครับ ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีข้อมูลดีๆที่ถูกต้องหรือว่าผมผิดตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ